แล้วบ่เคยได้ยินจักเทื่อว่าเฮ้ยไปฝากท้องเฮ้ยไปปิ้นปัวอยู่ที่ประเทศพม่าเด้อ ไปปิ้นปัวไปฝากท้องที่ประเทศเขมร เคยบ่ไผเคย แล้วสิบ่ให้คนลาวฮักประเทศไทยได้จังใดบ่อยู่ข้างประเทศไทยได้จังใด ฮะ สติคิดเนาะ นี่คือเรื่องจริงนี่เฮาเว้าความจริง บ่เคยกินขนมพม่าบ่เคยฮ้องเพลงพม่า บ่เคยอ่า เบิ่งข่าวพม่า บ่เคยเบิ่งหนังพม่าบ่เคยไปโรงพยาบาลพม่า เออบ่เคยไปเรียนต่อที่ประเทศพม่าที่สำคัญภาษาพม่าเฮาบ่รู้จัก แล้วเฮาบ่ได้มีพี่น้องอยู่หั้น สิให้ข้อยไปเข้าข้างพม่าบ่ แล้วคนที่ติดตาม support คนลาวนี่นะ ช่วยเหลือคนลาวนี่นะ อย่างเช่นคือเฮ็ด YouTube นี่นะมีคนพม่าติดตามจักคน มีคนเขมรติดตามจักคน มีแต่คนไทยทั้งนั้นที่คอย support ที่คอยให้กำลังใจคอมเมนต์แนะนำ หลายๆอย่าง มีแต่คนไทยสิให้คนลาวคือเฮานี่นะไปเข้าข้างพม่าบ่ไปเข้าข้างเขมรจังซี่บ่ จังสิพอใจ หึ Hello สบายดีสวัสดีค่ะมาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้เนาะสาววอนก็อยากจะนำเสนอคลิปนี้แล้วให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็พิจารณานำกันเนาะ ก็คือมีคนพม่าเนาะไปคอมเมนต์ช่องเอื้อยบีเนาะทุกคน อ่าแล้วเพิ่นก็มาตอบเนาะทุกคนซึ่งคำตอบก็โดนใจสาววอนแล้วก็คนลาวหลายๆคนเนาะทุกคนอยากให้ทุกคนไปฟังนำกันว่าคนพม่าเนาะจะคอมเมนต์ อ่าเว้าให้เอื้อยบีแนวใดแด่ แล้วไปฟังคำตอบของเอื้อยบีกันซึ่งคำตอบ ก็ตรงใจสาววอนเนาะทุกคนอ่ะไปฟังในคลิปพร้อมๆกันเลย
ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์ของพม่าผู้นี้เด้อนะ แล้วคอมเมนต์ถามเขาว่า เธอเป็นลาวนอกใช่ไหมวะแม่นนะค่อยเป็นลาวนอกนะ ที่เธอชอบอวยไทยค่อยฮักเขา
อืม
<laughs> เพราะค่อยฮักเขานะ เพราะว่าไม่รู้ประวัติศาสตร์ของตัวเอง ที่มาสอนกุฏิบัดนี้ ลาวถูกไทยกดหัวมาตลอดในอดีตสยามเผาลาวสามครั้ง อดีตกูไม่ได้สนใจกูเอาปัจจุบันเพราะว่าอดีตกูเกิดบ่ทันเอากูเอาปัจจุบันพอนะกูเอาสิ่งที่กูเห็นปัจจุบันพอ
อืม
เพราะว่าอดีตบ่มีไผสามารถกลับไปแก้ไขอย่างได้แม้แต่เรื่องราวของพม่าเองก็ตาม สมัยนั้นคนลาวตายเยอะมากๆโดยการกระทำของสยามนะ
อืม
ในย่านนี้มีแต่พม่าที่เคยปราบไทยผู้ฮุกรานในประวัติศาสตร์ พม่าชนะไทยทุกครั้งแม่ถ้าสู่ชนะไทยทุกครั้งนี้ป่านนี้สู่ได้เป็นผู้ครองอันกรุงเทพมหานครไปแล้วนะ
โอ้โฮ ฮะ อืม <chuckles>
ป่านนี้สู่หันนะได้เป็นคนที่มีอำนาจและกันเหนือคนไทยอยู่ทุกมื้อในพื้นแผ่นดินไทยแล้วนะ
อืม
ชนะจังใดนี่ได้เป็นลูกน้องเขานี่นะพม่าสามสี่ล้านคนนี่มาจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในทางฝั่งไทยหั่นเด็นะ
อืม
ที่มาชนะอย่างแต่ว่าได้ยินมาล่าสุดที่อันมีการรบกันนี่คือสมัยองค์ดำหั่นนะนะองค์ดำนี่ไล่ฆ่าพม่ากลับคืนประเทศแบบในหัวซุกหัวซุนไปบ่แม่นสินะคืออย่างสูตรมาชนะเขาแม่ขี้โมใหญ่เด้สูตรก็ได้นะ
<chuckles>
เพราะว่าไทยเป็นฝ่ายหาเรื่องคนอื่นถ้าบ่เหยียบตีนเขาเขาบ่เตะปากดอกเด้อนะ
อืม
เพราะว่าไทยเป็นฝ่ายหาเรื่องคนอื่นก่อนชาติที่ถูกรังแกมากที่สุดก็คือลาวกูบ่ฮู้นะ
อืม อืม
กูอยู่กับปัจจุบันไผสิเว้าหยังก็อย่านะ
คนไทยช่วยเหลือประเทศลาวหลายเด้อ
กูเห็นในสิ่งที่เขาเฮ็ดให้ทางฝั่งลาวแล้วก็ช่วยเหลือคนลาวแค่นั้นพอกูอยู่กับปัจจุบันกูบ่ได้อยู่กับอดีตคนไทยเขามองว่าเราเป็นเบี้ยล่างสมัยก่อนใช้ชื่อเรียกว่าสยามเอ้า
อืม อืม
การเอิ้นเขาก็เอิ้นตามอ่ายุคตามสมัยสมัยนั้นเขาก็เอิ้นสยามต่อมาเขาก็เอิ้นว่ากรุงเทพแม่นบ่ต่อมานี่เด้นะเขาก็เอิ้นว่า Bangkok Thailand นะ <laughs> เห็นบ่เขาก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะสู่จะอยู่กับพม่าพม่าพม่านั่นนะ <laughs> ตื่นสมัยนี้เราบางกลุ่มยังชอบทำตัวเป็นเบี้ยล่างไทยแม่นะ
<chuckles> อืม
อีพวกพูดดีจ้าพม่าดีหลายกูเห็นมากองเอเล่เป็นชาวประมงเป็นแรงงานอยู่นั่นนะ <laughs> ภาษาตัวเองก็มีทำไมไม่ใช้มึงใบ้หาอย่างเนี่ย
อืม
มึงเป็นพม่าคือมึงบ่เขียนภาษาพม่าเขียนภาษาไทยหาสเต็กไงแล้วมาเว้าให้คนอื่นฮะนะ
อืม <chuckles>
นี่เขาเอิ้นว่าเว้าคนอื่นจังใดคือกระด้าตัวเองนะ <laughs> ในประเทศเราของตัวเองแท้ๆยังพูดไทยเว้ายังภาษาอย่างก็ได้นะ
อืม
กฎหมายเราบ่ได้มีข้อใดห้ามปรามมาห้ามเว้าภาษาไทยในประเทศของตัวเองนะเว้าภาษาใดก็ได้ที่มีความรู้นะภาษาหนึ่งหันเว้าได้เขาเอิ้นว่าโอเคนะภาษาสองเว้าขึ้นมานี่เขาเอิ้นว่าเก่งภาษาสามนี่เขาเอิ้นว่าโคตรเก่งนะเป็นการฝึกเว้าการซ้อมเว้าเว้าโลดอยากเว้าอยู่ใส่ก็ได้เว้าอยู่ทุ่งนาหัวให้ไปนาเว้าได้เบิดนะแม้แต่พม่าเองก็ตามนะบางคนยังเว้าภาษาไทยเลยนะอยู่ประเทศของตัวเองหั่นนะอย่าไปหาสารแหน่เว้าให้คนอื่น
อืม อืม
<laughs> เหมือนเราตกเป็นเมืองขึ้นของไทยนะ
อืม
เธออย่าคิดโง่ๆเข้าข้างไทยเขาไม่ใช่พี่น้องเธอสารแหน่จ้ะฮู้ดีนะ
<chuckles> อืม
แต่ที่แน่ๆบ่แม่นอันญาติพม่าสู่ดอกนะและคนลาวก็บ่คิดว่าพม่าเป็นญาติพี่น้องดอกนะ
อืม
<laughs> พวกเธอลาวนอกปากแจ๋ว
อืม
เป็นจังใดล่ะแซ่บบ่กูตอบ
พี่ๆคนไทยคิดเห็นอะไรเนาะเกี่ยวกับคอมเมนต์ของพม่าคนนี้ทุกคน
อืม
สำหรับลีโอลีโอคิดว่าเดี๋ยวนี้นะคนพม่ากับคนเขมรเนี่ยเริ่มนิสัยคล้ายๆกันแล้วได้เออมันอิจฉาอิจฉาคนไทยกับคนลาวที่แบบว่าอ่าฮักแพงกันเหมือนพี่เหมือนน้องอะนะเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคนไทยกับคนลาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเข้าใจกันและฮักแพงกันอยู่กับปัจจุบัน ก็ยังเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่าเหลือคนที่แบบบ่เข้าใจยังจมปักอยู่กับอดีตที่ผ่านมาอยู่เนาะอืมก็เป็นประมาณนี้แหละทุกคนเลยแต่สำหรับลีโอนี่บอกเลยว่าไทยลาวยังไงก็เป็นพี่น้องกันทุกคนเลยฮักแพงกันไว้ส่วนพม่าเขมรกะนั่นก็แล้วแต่เด้อลีโอบ่เคยนับญาตินะพวกมัน
อืม อ่ะทุกคนมีความคิดเห็นกันแนวใดเนาะสามารถคอมเมนต์ได้เด้อสำหรับสาววอนเนาะเนาะสาววอนเป็นคนลาวสาววอนก็ถือว่าลาวไทยพี่น้องกัน เพราะหยังจึงเว้าแบบนี้สำหรับตัวสาววอนเองเด้อทุกคนเนาะสำหรับส่วนตัวเนาะเพราะว่าเนาะสาววอนตั้งแต่น้อยจนใหญ่มาจนป่านนี้แล้วสามสิบหกปีแล้วเนาะกินขนมไทยใช้ผลิตภัณฑ์ไทย เกลือแป้งนัวน้ำตาลผงชูรสแฟบซักเครื่องอ่าผงซักฟอกเนาะเออน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานอ่าอีหยังอีกนมเนาะนมอ่านมข้นนมปองเอออีหยังอีกหลายๆอย่างเลยเนาะทุกคนหลายอย่างปลากระป๋องหมี่มาม่าผลิตภัณฑ์ของไทยทั้งนั้นข้าวนมเออโอ้หลายอย่างขนมแห้งหลายเนาะทุกคนเนาะอ่านมาบ่เบิดบ่จื้อได้ดอกของลาวมีบ่ก็มีกินบ่ก็กินแต่ว่าสาววอนใช้ผลิตภัณฑ์ไทยซึ่งบ่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเขมรหรือพม่าอันนี้ความจริงเนาะความจริงอยู่กับความเป็นจริงเนาะแล้วบ่เคยเบิ่งหนังพม่าบ่เคยเบิ่งหนังเขมรซึ่งสาววอนเบิ่งหนังไทยตั้งแต่น้อยเกิดมาฮู้จำความได้จนเท่าเดี๋ยวนี้ฮ้องเพลงไทยบ่เคยฮ้องเพลงเขมรบ่เคยฮ้องเพลงพม่าบ่เข้าใจภาษาเนาะอืมแล้วเป็นหยังลาวไทยจึงเว้าว่าเป็นพี่น้องกันย้อนเว้าเข้าใจภาษาเดียวกันเว้าไทยมาเขาก็เข้าใจเว้าลาวไปเพิ่นก็เข้าใจก็อย่างเช่นคือสาวอนเฮ็ด YouTube นี่เนาะส่วนหลายสาวอนเว้าลาวพี่ๆคนไทย เอฟ ซี คนไทยเพิ่นเข้าใจ นี่พี่น้องของแท้ บ่แม่นสิเว้าภาษา เออแม่ๆมะๆมะๆอันเด้อหั่นน่ะบ่เข้าใจอันนี้บ่เข้าใจเนาะ แล้วสิให้ว่าจังได๋ซะนะเนาะแล้วที่สำคัญ ตั้งแต่เกิดมาจนเท่าเดี๋ยวนี้สาวอนบ่เคยเห็นว่า เอ้ย อ่าหมู่ถามกัน มึงเรียนจบอ่า มหกมเจ็ดนี่นะ มึงสิไปเรียนต่ออยู่ไสวิชาชีพนะเรียนต่ออยู่ไส บ่เคยได้ยินว่ากูสิไปเรียนต่ออยู่ประเทศพม่า บ่เคยได้ยินว่ากูสิไปเรียนต่ออยู่ประเทศเขมร บ่มีเคยแต่ได้ยินว่าจะไปเรียนต่อที่ประเทศไทย เนาะ เรียนต่อญี่ปุ่น เวียดนามเรียนต่อจีน เนาะส่วนหลายเรียนต่อไทย แม่นบ่หรือว่าไผเคยได้ยินบ่ว่าอุ้ยสิไปเรียนต่อประเทศพม่าเด้อ อุ้ยสิไปเรียนต่อประเทศเขมรเด้อเคยบ่ไผเคยได้ยินเด้ บ่เคยสำหรับสาวอนบ่เคยได้ยิน แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นทุกคน เวลาคนลาวเจ็บเป็นป่วย บ่สบายแม้กระทั่งไปฝากท้องฝากครรภ์นี่นะ เห็นแต่เพิ่นไปฝากอยู่ประเทศไทยจ้าไทยแลนด์ไทยแลนด์ ประเทศไทย คนลาวไปฝากท้องที่ประเทศไทยไปปิ้นปัวที่ประเทศไทยเจ็บหนักก็ไปปัวเจ็บเบาก็ไปปัวอือ เนาะ ว่าจังซี่สา นี่คือเรื่องจริงไปปิ้นปัวที่ประเทศไทย โรงพยาบาลไทย ไทยแลนด์ แล้วบ่เคยได้ยินจากเทื่อว่าเฮ้ยไปฝากท้องเฮ้ยไปปิ้นปัวอยู่ที่ประเทศพม่าเด้อ ไปปิ้นปัวไปฝากท้องที่ประเทศเขมร เคยบ่ไผเคย แล้วสิบ่ให้คนลาวฮักประเทศไทยได้จังใดบ่อยู่ข้างประเทศไทยได้จังใด ฮะ สติคิดเนาะ นี่คือเรื่องจริงนี่เฮาเว้าความจริง บ่เคยกินขนมพม่าบ่เคยฮ้องเพลงพม่า บ่เคยอ่า เบิ่งข่าวพม่าบ่เคยเบิ่งหนังพม่าบ่เคยไปโรงพยาบาลพม่า เออบ่เคยไปเรียนต่อที่ประเทศพม่าที่สำคัญภาษาพม่าเฮาบ่ฮู้จัก แล้วเฮาบ่ได้มีพี่น้องอยู่หั่น สิให้ข้อยไปเข้าข้างพม่าบ่ แล้วคนที่ติดตาม support คนลาวนี่นะ ช่วยเหลือคนลาวนี่นะ อย่างเช่นคือเฮ็ด YouTube นี่นะมีคนพม่าติดตามจักคน มีคนเขมรติดตามจักคน มีแต่คนไทยทั้งนั้นที่คอย support ที่คอยให้กำลังใจคอมเมนต์แนะนำ หลายๆอย่าง มีแต่คนไทยสิให้คนลาวคือเฮานี่นะไปเข้าข้างพม่าบ่ไปเข้าข้างเขมรจังซี่บ่ จังสิพอใจ หึ แล้วมีอีกทุกคนมันหลายแหงสวอนก็จะโยกมาย่อๆเนาะ คือยกตัวอย่างประเทศเฮาประเทศลาวเฮานี่นะเจอภัยพิบัติ อืม เจอเหตุฉุกเฉินเจอ คือเหตุการณ์บ่คาดคิดภัยธรรมชาตินู่นนี่นั่น สาวอนเห็นคนไทยยื่นมือเข้ามาช่วยเป็นคนแรก ซึ่งก็บ่ค่อยได้เห็นได้อาจจะมีเนาะว่าประเทศพม่าช่วยลาว เออ อาจจะมี แต่ว่าก็บ่ท่อไทยได้ล่ะ อืม เขมรเข้ามาช่วยลาว อาจจะมีแต่ว่าพี่น้องไทยช่วยหลายก่อนได้ล่ะ ยื่นมือเข้ามาช่วยก่อนเลย เออ เนาะทุกคน ประเทศไทยเพิ่นช่วยเหลือลาวหลาย ขัวมิตรภาพลาวไทยก็มีหลายแห่ง อืม ขัวมิตรภาพ อ่า ลาวเขมรบ่มี ลาวพม่าบ่มี อืม ถนนเส้นนี้เป็นลาวกับพม่าเด้อ สร้างช่วยกัน มีบ่เห็นบ่ทุกคน หรือจั่งใด ถนนเส้นนี้ ลาวกับเขมรเด้อช่วยกันเฮ็ด มีบ่ทุกคน แต่สาวอนเห็นคนไทย ประเทศไทย เออ ถนนเส้นนี้ ลาวไทยจ้า แม่นบ่ ความจริง เราต้องอยู่ตามความเป็นจริง ทุกคน เออ เนาะ แล้วเว้าเรื่องอดีตมา อดีตก็คืออดีต เจ้าแก้ไขได้บ่เนาะ คนที่เพิ่นสร้างวีรกรรมหั้นน่ะ เพิ่นก็ได้ล้มหายตายจากไปแล้ว อย่ามาจมปัก มันเป็นเรื่องราวเล่าขานต่อกันให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ฟัง ได้รับรู้ เฮาก็รับรู้ไปแล้วก็แล้ว มันแก้ไขหยังบ่ได้เนาะ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความเป็นจริง เบิ่งที่ปัจจุบันเพิ่นเฮ็ดหยังให้เฮาเนาะ อืม แล้วสิให้คนลาวไปเข้าข้างคนเขมรคนพม่าหวา อย่ามาสร้างความแตกแยกให้ลาวกับไทยเลย ลาวกับไทยเป็นพี่น้องกันอยู่แล้ว เว้าจากันฮู้เรื่อง วัฒนธรรมคล้ายๆกัน อาหารการกินคล้ายกัน ไปมาหากันง่ายสะดวกสบาย เออ คนลาวก็ใช้เงินบาทเป็น อืม คนลาวบ่แม่นแต่ใช้แต่เงินกีบเป็นได้ ใช้เงินบาทก็เป็น แล้วก็อยากได้เงินบาทอีก ความจริง ถ้าคนที่มองกงกันข้ามกับสาวอนนะ ลองไปเบิ่งชีวิตประจำวันของตัวเองก่อนว่า ที่สาวอนเว้ามานี้มันถูกบ่ อืม เจ็บป่วย เจ็บเป็น ไปโรงพยาบาลไทย ทุกมื้อนี้เจ้าก็ฮ้องเพลงไทย ยามกินเหล้ากินเบียร์เฮฮาปาร์ตี้ ฟังเพลงไทย คาราโอเกะไทย บ่เชื่อย่างไปโลดฮ้านคาราโอเกะ ฮ้านกินดื่ม ฮ้านบันเทิงนี่ เปิดเพลงไทยเนาะ เพลงลาวก็เปิด เพลงสากลก็เปิด แต่เจ้าไปนับใส่กันโลด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โลด สิบเพลงนี่นะ เพลงไทยละเก้าเพลง เนาะ เพราะฉะนั้น แล้วเราก็บ่ได้ฟังเพลงภาษาเขมรฮู้เรื่องบ่ได้ฟังเพลงภาษาพม่าฮู้เรื่อง เรื่องจริงตามคลิป อืมไผที่ว่ามองตรงกันข้ามก็ไปเบิ่งเฮือนครัวก่อนใส่แป้งนัวหยังของเขมรบ่ของพม่าบ่อืม แค่นั้นแหละของลาวเขาก็ใส่แต่ว่าส่วนหลายเขาก็ใส่ของไทยอันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็เปิดใจยอมรับอืมนั่นเองตามคลิปทุกคนสำหรับคลิปนี้สาววอนก็จะขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนเด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะอยาก support สาววอนอยากให้กำลังใจสาววอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเจอกันคลิปต่อไปทุกคนบ๊ายบาย